สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังรับชมรับแหล่คลิปวิดีโอช่องอาร์ฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าใจวันนี้อาบูใต้พอดีอาเป็นคนใต้นะคะ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เดี๋ยวอาจะพามาแล่ชุดแต่งของฟอร์ดนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น xlt เป็นตัวกระบะ4ประตูนะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคามันจะอยู่ที่ 857,000 บาท คันนี้นะคะสีบรอนซ์เงิน เกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 902,000 บาท ชุดแต่งหลังข้างหน้านะคะอาแต่งเป็นชุดหน้า F150 ไปกับลูกค้าค่ะ ชุดแต่งทั้งหมดอาแต่งให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวมาแลกกันว่าชุดแต่งรอบคันหน้าแต่งอะไรกับลูกค้ามั่ง ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจเป็นปลื้อผิดพลาดประการใดก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย สามารถคอมเมนต์อาได้เลย จะติจะชมอาได้เลยอาไม่ว่าค่ะ เดี๋ยวอาพาแล่ชุดแต่งฝั่งด้านหน้าเลยนะ ชุดนี้อาก็แปลงหน้าเป็นตัว F150 ให้กับลูกค้า มันมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า FORD Ford ตัวหนังสือตัวใหญ่ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ นี่เลยค่ะ กระจังหน้าจะคล้ายๆกับทรงแรปเตอร์นะคะ อันนี้อาก็ทำสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถให้กับลูกค้าไป แต่มันจะมีตัวไฟตัวสีดังด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวัน นี่อาแปลงชุดหน้าเลย ชุดหน้าชุดเดิมที่มันติดมากับรถนะทอดขึ้นไปนะคะอันนี้ ในชุดF150 มันก็จะประกอบมากับตัว ถุ่มล้อหรือว่าโป่งข้างเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีขนาดที่6นิ้วนะ เป็นสีดำด้านมีมุดค่ะ ลายแม็กนะ ตัว R ก็มีลายให้เลือกนะ ตัวนี้เป็นลายแม็กขอบ16นะ มาพร้อมกับยางแฮนคุก ถ้าว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ลายแม็กตัวอื่นนะก็มีลายให้เลือกนะ ถ้าไม่ชอบใจลายนี้ก็มีให้เลือก ส่วนยางจะเอาเป็นแม็กซี่700ก็ได้ หรือว่าแฮนคุกก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นตัวยางมอนเตอร์ก็ได้นะ ระบุมาได้เลยว่าอยากได้แบบไหนก็จัดให้หมด ติดเพิ่มเติมนะตรงนี้ติดเป็นตัวชุดครอบไฟหน้านะที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาแล่สกู๊ปกันสักนิดนึง สกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปส่งเตียนะคะก็ทำซี่บอลเงินเลยซี่เดียวกับตัวรถเลยเนาะ ตัดซี่ดำด้านให้กับลูกค้าไปสกู๊ปตัวนี้ก็ลูกค้าก็ระบุมาว่าอยากได้แบบส่งเตียก็จะให้เนาะอยากได้แบบไหนก็สามารถที่จะระบุกันมาได้เลยจะให้ได้หมดตามคำขอค่ะ อยากได้แบบไหนจะให้ได้หมด เดี๋ยวเราก็มาแล่ฟิล์มกันนะ ฟิล์มอันนี้ติดฟิล์มกล้อง 3M ให้กับลูกค้าไปเนาะบานหน้าจะอยู่ที่ 60% รอบคันก็จะอยู่ที่ 80% ความหน้าบางของเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มนี่เลือกได้ระบุได้เลยว่าอยากได้เข้มเท่าใดมืดเท่าใดยาวสว่างเท่าใดระบุกันได้ แล้วก็ติดตัวนี้นะตัวคิวกันซาดได้ไปทั้ง4บานเลย ติดเพิ่มเติมทางด้านข้างเลยตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวครอบแกมโลโก้นะตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านบ่เดิมมันเป็นดำเงาดำเงาเหมือนกับตัวกระจกตรงเนี้ยค่ะอันนี้ได้ยากให้อาครอบเป็นสีดำด้านอาก็ครอบไม่ได้นะตรงกระจกมองข้างอ่ะ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่เอาไม่ต้องครอบเอาเป็นสีดำเงานี่แหละสวยแล้ว ก็จัดให้เลยตามนั้นเลย มาเลยทางด้านข้างตัวนี้เป็นตัวสติกเกอร์ตัวนี้มีลายเหลือ40กว่าลายแต่เคสนี้ลูกค้าอยากได้คำว่าเรนเจอร์อย่างเดียวไม่ต้องเน้นลายมาร์ก แค่ว่าลายมาร์กเดี๋ยวมันรก แล้วแต่ลูกค้าเลยจัดให้ได้ไหมต้องการแบบไหนก็บอกกับอาได้ที่อาติดเพิ่มเติมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบามือจับกันลอยนะเป็นสีดำด้านกับตัวขอบมือจับเป็นสีดำด้านตัวนี้เป็นตัวลอยป้องกันเล็บรอยขีดข่วนของเล็บเนาะ ติดได้ทั้งสี่บานเลยค่ะ แล้วก็ติดตัวขอบฝาถังน้ำมันที่เป็นสีดำด้านให้ไปค่ะ ทางด้านล่างนะตัวนี้ชุด roll bar ตัวนี้เอาใส่กล้อง roll bar เล็กตัวของเอาเลนเดอร์นะตัวนี้จะเป็น roll bar ค่ายยาวค่ะ กระบะ liner ตัวนี้ก็ใส่ของฟอร์เตให้ไปนะคะในส่วนที่อยู่ท้ายกระบะนี่ก็จะเป็นตัวชุด กันชนตัวเดิมทางด้านหน้าเนาะกับตัวกระจังหน้าตัวเดิมเลย ของเดิมที่ติดมากระรถเลยนะที่อาทอดขึ้นไม่ให้ลูกค้า อันนี้ทอดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาแรงข้างล่างต่อนะ ข้างล่างก็ติดเป็นลายสติกเกอร์ยี่ตึงได้ไม่มากเท่าไรแล้วก็ติดตัวเบามือจับฝาท้ายที่เป็นแบบปลายดาบค่ะเป็นสีดำด้าน อันนี้นะเป็นแบบปลายดาบสีดำด้านเลยค่ะ แล้วก็ตัวครอบเป็นสีดำด้าน แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายดีนะเป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนกันชนล่างนะตัวนี้จะเป็นกันชนตัวเดิมที่ติดมาจากโรงงานเลยค่ะ จะเป็นสีกระไสีกาไฟหรือสีดำเงาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ล่างไอนะในรุ่น Ford Ranger ตัว XLT ของเรามีเซ็นเซอร์ i 4จุดนะคะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพนะจะเป็นกล้องหน้ากล้องล่างเลยบันทึกภาพ นี่ก็จะเป็นตัวยางอะไรที่ติดมากับรถเลยนะคะติดมาจากโรงงานเลย ก็ได้ทำการบนกันสนิมให้กับลูกค้าไปแล้วหนึ่งครั้งนะนี่ เดี๋ยวพาไปเลยตัวภายในรถนะ ในส่วนของตัวภายในรถหน้าในตัว Ford Ranger ตัว 2021 ตัวนี้ของเราตัวใหม่ล่าสุดเลยจะเป็นเบาะนั่งสีดำที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวตะเข็บได้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทา เป็นเบาะนั่งสีดำพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มนั่งเดินได้ตะเข็บเป็นสีเทาเหมือนกันมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะ ตัวต่างด้านขวาปุ่มต่างด้านขวาจะควบคุมหน้าจอทางด้านหน้านี้ส่วนปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุมทางหน้าจอทางด้านซ้ายนู่น ในตัวใหม่ปี2021เราก็มีหน้าจอ8นิ้วหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัส สามารถใช้คำสั่งเสียงสั่งได้เป็นภาษาไทยนะแต่ภาษาใต้เราน่าจะไม่รู้เรื่องต้องสั่งเป็นภาษากลางนะ นี่ค่ะ รองรับโทรศัพท์ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และก็ Android Auto บางคนงงแล้วว่า Apple CarPlay คืออะไร Apple CarPlay มันก็จะเป็นพวกตระกูล iPhone นะ Android Auto ก็จะเป็นพวกตระกูล Samsung พวกเนี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็น Android ในรุ่น xlt ปี 2021 นะที่มีเพิ่มเติมมาให้ระบบป้องกันการปลอดภัยก็คือจะเป็นตัวระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถจะอยู่ตรงนี้นะนี่คือตัวใหม่เลยอยากรู้ว่าอยากได้รถตัวใหม่หรือตัวเก่านี่แหละตรงนี้เลยตัวใหม่ค่ะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำปกติในรุ่น xlt จะไม่มีมันจะมีมาในรุ่นของ wildtrak ตัวราคาที่สูงกว่านี้ ตอนนี้ปีนี้เราเริ่มให้ตั้งแต่รุ่น xlt เลย คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะ6 สปีดเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะอยู่ที่ 2.2 ลิตรตัวนี้อยู่ที่160แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเติมได้ทั้งดีเซลพรีเมียมดีเซล B7 ดีเซล B10 นะที่อาแนะนำให้เติม B20 ก็เติมได้แล้วแต่ใครถนัด B ในเติมได้หมดเลยทุก B นะแต่ส่วนอาเองของอาใช้ฟอร์ดอาเติม B10 ประหยัดน้ำมันดี ประหยัดน้ำมันประหยัดตังค์ดีงบน้อยก็ต้องใช้ไปตามขั้นตอน ในรุ่นนี้นะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะ แบบนี้ให้2ดอกค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าเนาะแล้วก็จะมีปุ่ม cruise control cruise control ไม่ถึงไว้ไรปุ่ม cruise control ก็จะคือตัวการตั้งการขับระยะทางไกลเหมือนว่าสมมติว่าขับรถบ้านไปใต้ไปนะรถไปนคร ก็จะตั้งเอาไว้ว่าขับถึงเมื่อยก้าแล้วก็จะตั้งระบบไว้ cruise control อาจจะตั้งไว้ว่าความเร็วจะอยู่ที่100เขาก็จะขับไปให้ที่100แต่ว่าเราไม่รับนะเราต้องถือพวงมาลัยอยู่นะอย่าแต่ปล่อยพวงมาลัยไม่ได้แต่ตีนไม่ต้องเหยียบคันเร่งเราสามารถปล่อยคันเร่งได้เลยรถมันก็จะขับไปเองแต่ถ้าเมื่อใดที่เราเบรกระบบจะทำกลับเหมือนเดิมทันทีกลับเข้าเดิมนะโอเค ในส่วนของในรุ่น Ford ตัว xlt ของเราจะเป็นไฟหน้าออโต้ จะมีไฟหน้าออโต้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟถ่ายกระบะนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับป้องกระจกมองข้างปรับซ้ายปรับขวาขึ้นลงขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแก๊ปนะคะจะเป็นปรับแก๊ปออโต้ค่ะ ในส่วนกล้อง เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะฝากระโปรงหน้าจะอยู่ตรงนี้พอเราเลื่อนปุ๊บ ฝากระโปรงจะดีดขึ้น เติมน้ำมันตรงไหนน้องไม่เห็นเลยที่กดเปิดฝาตั้งน้ำมันกดตรงนี้เลยพี่ปลดล็อกค่ะ ปลดล็อกได้ทั้งสองฝั่งนะพี่ผู้หญิงนั่งมากันก็กดล็อกได้สามารถให้เด็กปั๊มพนักงานในปั๊มเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เติมน้ำมันให้เราเสร็จหลังจากเขาเติมให้เราเสร็จแล้วเราขับรถออกไปรถฝาถังน้ำมันมันจะล็อกอัตโนมัติพร้อมกับรถค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปเล่ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ อ๋อเดี๋ยวเกือบลืมไปในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะตัวนี้อาติดเป็น พรม 5D ให้กับลูกค้าไปนะ นี่ค่ะพรม 5D สีดำเดินได้สีดำนะพร้อมกับไอ้ใยดักฝุ่น ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเติมที่อาติดให้กับลูกค้าไปเลย นี่เดี๋ยวอาเปิดฝากระโปรงให้เลย ในส่วนของฝากระโปรงของเราเราต้องสอดมือเข้าไปแล้วเลื่อนตัวสีเหลืองนี่นะฝากระโปรงถึงจะเปิดได้ต่อให้ปลดแล้วดึงเป็นปื้อก็ไม่ขึ้นถ้าเราไม่เลื่อนเราต้องเลื่อนตัวนี้นะ ในรุ่นตัวฟอร์ดทุกรุ่นของเราจะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้นะคะ มีตั้งแต่ตัวราคาเริ่มต้นยันตัวท็อปเลยโช้คอัพฝากระโปรงช่วยในการสะดวกสบายเลย เนี่ยพี่ผู้หญิงที่บ้านก็เปิดได้ใครๆก็เปิดได้แล้วมันเบามากนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองตัวแผ่นรองเครื่องนะกันความร้อนสีดำตัวนี้จะมีในรุ่น xlt ขึ้นไปนะคะตัว XL พัดไม่มีนะฝ้ารองเครื่องเดี๋ยวลูกค้าท่านใดแลกคลิปเอาเราใช้น้องนะฝ้ารองเครื่องผีไม่มีอ่ะเมื่อก้องผีรุ่นไหนน้องผีแต่ XL พัดไม่มีจะมีตั้งแต่รุ่น xlt นะก็จะมาเป็นปีๆไปนะบางปีก็ไม่ได้มีมาให้นะบางปีก็มีมาค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องหน้าเรารับประกันอะไรทุกอย่างที่มาจาก Ford นะ3 ปีแสนโลค่ะ แต่ในส่วนของแบตเตอรี่นะรับประกันแค่ปีเดียวค่ะอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะนี่คือเอามาจากความเป็นจริงของอาเลยที่อาใช้อยู่อาก็เป็นใช้รถฟอร์ดอยู่นะแบตเตอรี่จริงๆของอาใช้อยู่ประมาณ2 ปี 8 เดือนอาดึงเปลี่ยนนะ นี่แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะไม่ต้องเติมน้ำกันนะ คือใช้แล้วทิ้งเลยค่ะ ส่วนรายละเอียดชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะนี่อาแจ้งคุ้มครองไปในประกันภัยชั้นหนึ่งของวิริยะนะทุกอย่างเลยอาแจ้งคุ้มครองไปให้ เดี๋ยวเรามาเล่รายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบกันข้างนอกกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะในส่วนของตัวกล้อง ถอยหลังที่อาติดแต่กับลูกค้าไปนะมันจะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกับกล้องถอยหลังให้เลย นี่นะที่อาติดให้ ชัดดีนะคะตัวนี้ นี่ในส่วนของตัว อันนี้ก็จะส่วนเป็นส่วนของกล้องหน้านะคะจะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพค่ะ และรายละเอียดชุดแต่งกันแล้วก็สนใจกันมากๆถ้าว่าสนใจกันนะโทรมาได้ที่เบอร์โทร 099-222-9244 นะคะหรือถ้าว่าไม่สะดวกที่จะโทรก็ยิงบาร์โค้ดไลน์ได้เลยนะตรงหน้าจอนะฟังทางด้านซ้ายตัวนู้นนะจ๊ะจะทิ้ง QR code ไว้ให้แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับอาได้เลยว่าแต่งแบบนี้น้องอาใช้เงินออกรถเท่าใดค่างวดเท่าใดทักมาอาได้เลยนะคะอาไม่ยิงตอบทุกคันค่ะตอบให้กับลูกค้าทุกคนเลยอยากแต่งแบบไหนอยากแต่งสไตล์ไหนทักมาอาได้วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger ตัว xlt 4ประตูสีบรอนเงินของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากลูกค้าทุกคนนะคะหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านเลยถ้าใครสนใจแอดมาหาได้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยนะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะว่าจะ รีวิวภาษาใต้ รุ่นไหนให้ฟังอีก ถ้าถูกใจหรือไม่ถูกใจเป็นปรือผิดพลาดประการใดก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย สามารถคอมเมนต์อาได้เลย จะติจะชมอาได้เลยอาไม่ว่าค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ